เบตันชัวร์รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับยีน Breyton Sure วันนี้นะคะยินยก GLC ทั้ง 2 คันมานำเสนอ เป็นตัวออฟโรดทั้งคู่แต่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าคันหนึ่งเป็น 250 อีกคันหนึ่งเป็น 220 แต่ทั้ง 2 คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลทั้งหมดเลยนะคะ มีอะไรแตกต่างกันบ้างตรงไหนบ้าง เลือกยังไง ราคาคุ้มแค่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะสำหรับคันแรกเป็น GLC 20D W253 ลงในเล่มเนี่ยจะลงเป็นสีเทานะคะคุณลูกค้าแต่สีจริง ๆ ของเขาเนี่ยจะออกเทาดำปี 2022.23 เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับอีก 5,000 กิโล ราคาสุดคุ้มวันนี้ 1,599,000 บาทเท่านั้น แล้วที่แตกต่างของเขาเลยคันนี้กระจังหน้าจะไม่เหมือนกัน ได้เป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ ชุดแต่งของเขานะคะจะเสริมโครเมียมมาทั้งหมดเลย ไฟหน้า LED High Performance นะคะ มี Daylight ให้ด้วยเส้นสายเนี่ยสวยมากๆ เซ็นเซอร์ด้านหน้าก็มีมาให้ค่ะล้อแม็กของเขาเนี่ยแตกต่างแน่นอนค่ะ ลายเนี่ยจะคนละลายนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวลาย 5 ก้านคู่ค่ะ เป็นลาย multi-spoke ขนาด 19 นิ้วค่ะ ด้านข้างเนี่ยเขามีบันไดด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ ระบบ blind spot มีมาให้แน่นอนสำหรับภายในเนี่ยได้ภายในดำวัสดุตกแต่งภายในเนี่ยเขาจะเป็นแบบลายไม้สีน้ำตาล ซึ่งตัดกับตัวเบาะมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นดำน้ำตาลก็คือหรูหรามากๆเลยพวงมาลัยของเขาเป็นแบบนี้นะคะ 3 ก้าน มี touchpad ที่พวงมาลัยให้ด้วยมี paddle shift แล้วก็เกียร์คอ9 speed นะคะ นี่เลยหน้าจอกลางขนาด 10.25 นิ้ว คันนี้ได้เป็นจอขนาดใหญ่แล้วด้วย ทุกอย่าง option มีมาให้ touchpad ก็เป็นตัวขนาดใหญ่เป็นแบบรุ่นใหม่แล้ว อย่างสวยมากๆเลยคันนี้สภาพเนี้ยบเลยค่ะ ใครที่สนใจตัว GLC 20D คันนี้ก็เป็น choice ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สำหรับด้านหลังหนูนั่งให้ดูค่ะ คันนี้ก็คือนั่งสบายเลย ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ด้านหลังกว้างเลย เขาเป็นรถอเนกประสงค์เนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าจะแบบว่าขับไม่ดีหรือใช้งานไม่ดีนั่งไม่สบาย ขึ้นชื่อว่าเป็นรถ SUV อเนกประสงค์เนี่ยแน่นอนทุกอย่างคือเขาทำมาตอบโจทย์เราอย่างแน่นอนนะคะ นี่ที่สังเกตดูได้เลย Headroom หรือว่า Legroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆ แอร์ด้านหลังเขาก็มีมาให้เลยนะคะ คันนี้คือ perfect เลยค่ะนะคะ หารถสักคันหนึ่งเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ GLC 20D นะคะสำหรับด้านท้ายที่แตกต่างกันก็จะปั๊มตรงนี้ว่า GLC 20D ไฟท้ายของเขาก็จะแตกต่างกันนะคะ อันนี้เขาจะดีไซน์มาเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ ฝาท้ายเนี่ยเป็นตัวแบบเปิดปิดแบบ manual นะคะ ด้านหลังเนี่ยกว้างเลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ ที่สำคัญเบาะของเขาเนี่ยสามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่าว่าจะแตกต่างกันยังไงบ้าง มาค่ะสำหรับคันที่ 2 นะคะ คันนี้เป็น GLC 250D Off Road W253 เช่นเดียวกัน แต่คันนี้สีเทา คันนี้เป็น model year ปี 2016 แท้เลย เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 97,000 กิโล ราคาถูกมาก ๆ เลย 1 ล้านกับอีก 59,000 บาท 1 ล้าน 59,000 บาทเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ที่แตกต่างและเห็นได้ชัดแบบโดดเด่นเลยนะคะ คันนี้กระจังหน้าเขาเปลี่ยนมาเป็นแบบซี่ตรงแบบนี้ค่ะ แล้วเป็นสีดำเงา ซึ่งตัดกับตัว body เทามากๆเลย เป็นตัวกระจังหน้า AMG แต่รุ่นเขาเป็นรุ่นออฟโรดนะคะพี่แล้วก็เสริมโครเมียมมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ ไฟหน้าของเขา LED Intelligent Light System นะคะ แตกต่างกันสำหรับตัว Daylight ก็เหมือนกันไฟหน้าเนี่ยแตกต่างกัน ในส่วนของล้อแม็กนะคะล้อ 18 เช่นเดียวกันค่ะ บันไดด้านข้างก็มีมาให้ด้วยค่ะ ระบบ Blind Spot คันนี้มีมาให้นะคะ มาดูภายในบ้างดีกว่าค่ะ คันนี้ภายในดำเหมือนกัน สลับวัสดุตกแต่งลายไม้เป็นแบบสีน้ำตาลเช่นเดียวกันเลย บางคันก็จะได้เป็นวัสดุลายไม้ที่เป็นสีดำบางคันสีน้ำตาลแล้วแต่คนชอบเลย ในส่วนของพวงมาลัยแตกต่างกัน คันนี้เป็นพวงมาลัย 3 ก้าน แต่จะไม่มีตัว touchpad ที่พวงมาลัยให้ แต่ก็มี paddle shift มีเกียร์คอ9 speed เช่นเดียวกันนะคะ หน้าจอกลางขนาดเล็ก 8.8 นิ้วค่ะ คันเมื่อกี้จะ 10.25 นิ้วใหญ่กว่า แล้วก็ได้เป็นตัว touchpad ขนาดเล็กนะคะ อันนี้จะเป็น touchpad รุ่นเดิมเลยเพราะว่าเขาเป็นปี 2016 ส่วนคันนั้นน่ะจะเป็นปีใหม่กว่า เขาจะได้ touchpad แบบใหม่แล้วนะคะพี่ แล้วแต่คนชอบเลยค่ะสำหรับตัว GLC Off-Road นะคะ ทั้ง 2 คันเนี่ยไม่มีตัวหลังคาซันรูฟมาให้นะคะ เพราะว่าตัวออฟโรดเนี่ยเขาจะตัดตัวหลังคาซันรูฟออกไปค่ะ ด้านหลังก็นั่งเหมือนกันเลยพี่นั่งสบายเลยค่ะ ใครที่ร้อนด้านหลังเนี่ยเขาก็ยังมีตัวม่านมาให้ด้วยนะคะ เป็นม่านกั้นแสงแดดด้านข้างค่ะ ที่เขาจะเพิ่มขึ้นมา นี่แบบนี้เลยนะคะออปชันก็คือโอเคเลยนะคะสำหรับราคานี้หนูว่าคุ้มค่ะ1 ล้านกับอีก 59,000 บาท ราคานี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ซื้อสดก็ยังได้เลยพี่ ด้านหลังเนี่ยเขามาพร้อมกับโลโก้นี่ GLC 250D แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน 4MATIC ทั้ง 2 อันเลย เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของ Mercedes-Benz นั่นเอง มีตัวสปอยเลอร์หลังให้นะคะ มีกล้องด้านหลังให้ มีเซ็นเซอร์ให้ทุกอย่างเลยค่ะ ฝาท้ายคันนี้เปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะเพราะด้านในเนี่ยก็คือกว้างเลย สามารถพับเบาะได้ทั้งสองฝั่ง จะเรียบเป็นแบบนอนเรียบได้เลย ม่านบังตาหรือว่าม่านกั้นสัมภาระเนี่ยสามารถแกะออกได้นะคะ สามารถนอนได้แคมปิ้งได้คันนี้เขาเป็นรถอเนกประสงค์จริง ๆ ค่ะ ดูโครงสร้างได้เลยนะคะ ยินรับประกันเลย รถคุณภาพเกรด 5 ดาว น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกจุดสภาพดีมากๆ การันตีจาก Inspection by One Two Car คันนี้เป็นรถ 5 ดาวอย่างแน่นอนค่ะ ทั้ง 2 คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลล้วนเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันอัตราเฉลี่ยสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ 20 กิโลต่อลิตรเนี่ยสบาย ๆ เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ 2 คันนี้จะยังได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.49%เลย ใครสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ 082-856-0000 หรือว่า add ไลน์ @ADD9999 สำหรับวันนี้นะคะ GLC Off-Road 2 คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ราคาดีจริง ๆ ค่ะ คันสีเทา 1,059,000 บาท อีกคันหนึ่งก็ราคา 1,599,000 บาท ราคาคุ้มค่าทั้ง 2 คันแบบนี้จัดได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
BREYTON SURE ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว BREYTON SURE คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์